เด็กจุฬาเป็นเด็กบ้านรวย หรือถ้าไม่รวยก็เข้าจุฬาไม่ได้จริงหรือไม่ติดตามได้จากต่วยรู้โลกรู้ครับ สวัสดีครับผมต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์ครับและนี่คือต่วยรู้โลกรู้ทาง MONONEWS ครับคุณผู้ชมครับประโยคที่ผมเปิดรายการมาในวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่ว่าผมคิดเองแต่มาจากการสำรวจครับคุณผู้ชมครับของสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปีการศึกษา 2564 ในชื่อโครงการศึกษาวิจัยฐานะทางเศรษฐกิจสังคมและความเหลื่อมล้ำภายในนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับถามว่างานวิจัยนี้น่าสนใจอย่างไรเพราะปรากฏว่าหนึ่งในผู้ทำวิจัยคุณผู้ชมน่าจะรู้จักครับนั่นก็คือเนติวิทย์โชติภัทร์ไพศาลครับซึ่งเป็นนิสิตเก่าคณะรัฐศาสตร์และที่สำคัญในเวลานั้นเขาเป็นนายกสโมสรนิสิตด้วยนะครับซึ่งในการสำรวจครั้งนี้ครับเนติวิทย์เองก็ได้มีการทำวิจัยและที่สำคัญนะครับมีการเปิดเผยข้อมูลการศึกษานี้นะครับผ่านเว็บไซต์ The 101 ซึ่งในการศึกษาครั้งนี้นะครับเนติวิทย์เองก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับผ่านทางเว็บไซต์ The 101 World นะครับเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับโดยพบว่านิสิตจุฬา 71.5% ครับมาจากโรงเรียนรัฐบาลและอีก 10.8% มาจากโรงเรียนสาธิตนะครับและตามด้วยโรงเรียนเอกชนที่เกี่ยวข้องกับศาสนา 9.5% ครับผมและโรงเรียนรัฐบาลที่สามารถเข้าเรียนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้มากที่สุดนั่นก็คือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานั่นเองครับซึ่งมีอยู่ที่ 7.9% ครับ ส่วนรายได้ครัวเรือนเฉลี่ยนะครับของนิสิตจุฬาครับจะอยู่ที่ 118,160 บาทต่อเดือนครับซึ่งถือว่าอยู่ในระดับบนที่ 14% หรือพูดง่ายๆนะครับว่าโดยเฉลี่ยแล้วรวยกว่าคน 86% ของประเทศครับเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของทั้งประเทศที่ 27,352 บาทต่อเดือนครับและถามว่านิสิตคณะอะไรรวยที่สุดคำตอบคือนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับรวยที่สุดเฉลี่ยอยู่ที่ 212,974 บาทต่อเดือนครับแล้วก็ตามด้วยคณะแพทยศาสตร์ครับขณะเดียวกันครับนิสิตจุฬานั้นครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจากกรุงเทพและปริมณฑลครับโดยมาจากกรุงเทพเนี่ย 37% และส่วนมากเนี่ยก็จะมาจากหัวเมืองใหญ่ด้วยการสำรวจครั้งนี้เขาเจาะไปถึงเรื่องการถือครองทรัพย์สินของครอบครัวด้วยครับคุณผู้ชมครับเพราะบอกว่าครอบครัวนิสิตจุฬาเนี่ยถือครองที่ดินเฉลี่ยอยู่ที่7ไร่ครับมีรถเฉลี่ย 2.3 คันและมีเพียง 6% เท่านั้นครับที่ไม่มีรถยนต์และกว่า 37.7% มีรถยนต์มากกว่า 2 คันครับและถามว่าก่อนจะมาเป็นนิสิตจุฬานั้นเรียนพิเศษหรือไม่คำตอบคือ 38.3% เรียนพิเศษครับสัปดาห์ละ 10 ชั่วโมงขึ้นไป 49.5% เรียนสัปดาห์ละ 1-9 ชั่วโมงครับโดยคณะที่เรียนพิเศษมากที่สุดคือนิสิตมาจากคณะทันตแพทยศาสตร์และคณะแพทยศาสตร์ครับและถามว่าก่อนจะมาเป็นนิสิตจุฬาเนี่ยเสียค่าเรียนพิเศษกันเท่าไหร่คำตอบคือ 3,811 บาทต่อเดือนครับและยิ่งไปกว่านั้นครับนักเรียนโรงเรียนเอกชนเนี่ยเรียนพิเศษมากกว่านักเรียนจากโรงเรียนรัฐบาลด้วยนะครับผมดังนั้นการวิจัยนี้ถึงขั้นสรุปเลยครับบอกว่าการเรียนพิเศษนั้นมีผลต่อการเข้ามหาวิทยาลัยจริงครับขณะเดียวกันถามว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนของนิสิตจุฬานะครับอยู่ที่ 940 บาทต่อเดือนครับ ซึ่งเงินจำนวนนี้ได้เงินมาจากคุณพ่อคุณแม่ถึง 7,951 บาทต่อเดือนครับ โดยคณะแพทยศาสตร์และทันตแพทยศาสตร์มีค่าใช้จ่ายรายเดือนมากที่สุดครับ และนอกจากนี้ในการสำรวจนะครับก็ยังบอกอีกนะครับว่ามีเพียง 5.6% ของนิสิตจุฬาที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่ หรือมีญาติที่เรียนจบมหาวิทยาลัยครับ ดังนั้นในการสำรวจครั้งนี้นะครับเนติวิทย์และพวกก็เลยสรุปครับว่าเด็กจุฬาส่วนมากมาจากครอบครัวที่รายได้สูง 14% แรกของประชากรไทย เด็กจุฬามากถึง 20% มาจากครอบครัวร่ำรวยท็อป 3% ของประเทศ เด็กจุฬามากกว่าครึ่งมีพื้นเพจากกรุงเทพและปริมณฑลที่เหลือมาจากหัวเมืองใหญ่ เด็กจุฬาจำนวนมากมาจากโรงเรียนชื่อดังของไทย เด็กจุฬาเรียนพิเศษถึง 87.3% เด็กจุฬากว่า 80% มีครอบครัวถือครองที่ดิน ขณะที่คนไทยที่ถือครองที่ดินมีเพียงแค่ 24% ครับ รวมทั้งเด็กจุฬานั้นมีครอบครัวเรียนจบมหาวิทยาลัยถึง 95% ครับ และการสำรวจครั้งนี้จึงเป็นการยืนยันครับว่าเด็กจุฬาส่วนใหญ่บ้านรวย และมีเด็กจุฬาจำนวนน้อยครับที่มีฐานะไม่ดีนักครับ อย่างไรก็ตามนะครับในการนำเสนอข้อมูลในครั้งนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าเป็นการสำรวจจากทางด้านของเนติวิทย์และคณะเท่านั้นนะครับในความเป็นจริงแล้วในการสำรวจนั้นนะครับก็จะต้องมีการสำรวจที่อาจจะต้องมีการขยายไปถึงบุคลากรในมหาวิทยาลัย และรวมทั้งอาจจะต้องมีการพิจารณาในการวิจัยต่างๆ ด้วย แต่ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดที่วันนี้ต่วยรู้โลกรู้นำมาเสนอครับนั่นก็คือว่าคำถามเรื่องของความเหลื่อมล้ำความเท่าเทียมทางการศึกษาในประเทศของเรานะครับก็เป็นคำถามที่น่าคิดครับว่าเราจะทำอย่างไรที่จะแก้ไขปัญหานี้ และต้องขอบคุณข้อมูลวันนี้ด้วยนะครับมาจาก The 101 World ด้วยนะครับ และคุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้แล้วก็ต่วยรู้โลกรู้ได้นะครับในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONONews ครับ